และสิ่งสำคัญที่ยอดฮิตที่สุดในตอนนี้ เรียกได้ว่าไปบ้านไหนต้องเจอบ้านนั้นนั่นก็คือโชว์ทีวีพิงโกของเรานั่นเอง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่วงเด็กส่งของค่ะ ตอนนี้ มะนาวอยู่ที่บ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแมสก่อนเลย ตอนนี้เราอยู่หมู่บ้านลลิล พร็อพเพอร์ตี้ นะคะ แถวแถวบริเวณหทัยราษฎร์ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าลูกค้าเราจัดหนักจัดเต็มขนาดไหน รถข้างหลังคือสามคันเต็มๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านกันว่า บ้านลูกค้าของเราจะอยู่หลังไหน ก็ตอนนี้นะคะ ภายในก็คือช่างของเรากำลังประกอบติดตั้งอยู่ที่เห็นอยู่ตอนนี้กำลังแกะบานกำลังประกอบนี่คือตัวยอดฮิตของเราพิงโกนั่นเองขายดีเป็นเทน้ำเทท่าคือออกทุกคลิปบอกเลย ยังมีด้านบนเนาะที่กำลังประกอบอยู่จะมีทั้งหมดสามชุดห้องนอนโต๊ะอาหารที่เรามาเตรียมไว้ก่อน ยังไม่ได้เอาลงมาจริง แล้วก็โซฟาด้วยโซฟาใหญ่มาก เดี๋ยวเราขึ้นไปชมบรรยากาศประกอบของด้านบนกันดีกว่าว่า ประกอบถึงไหนแล้วแล้วมีชุดไหนกันบ้าง โอเค ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหเสียงชัดเจนมากกำลังประกอบอยู่ทั้งหมดสามชุดห้องนอน ไปกันที่ห้องแรกห้องไหนดีฝั่งนี้ก่อนเลยดีกว่า ห้องนี้จะเป็นเซตห้องนอนดรีมตู้เมตรหกสิบนะคะ แต่ว่ายังไม่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบและเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อีกห้องนึงอันนี้คือชัดเจนเลย Marble Dream แน่นอนสีขาวนะคะ เป็นตู้ไซส์ใหญ่เหมือนกันตัวนี้เมตรหกสิบเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวมี master room ห้องด้านหน้าที่สุด นี่แล้วลูกค้าก็คือเลือกเซตที่ขายดีที่สุดของร้านเรา นั่นก็คือเซตห้องนอนโมชั่นสีโอ๊กแล้วลูกค้าเลือกมาเป็นห้อง master room แปลว่าต้องเรียบจริงๆแน่นอน ที่เห็นของอุปกรณ์ต่างๆ กระดาษอะไรถ้าลูกค้าอยากให้เราเก็บกับร้านเราเก็บกลับให้แน่นอน แต่ถ้าลูกค้า request ว่าขอเอาไว้ใช้งานต่อก็แจ้งได้นะคะ เรายินดีอยู่แล้ว ปล่อยให้พี่ช่างของเราเขาประกอบกันให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าทั้งหมดเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวเราจะพาไปดูรีวิวอีกทีนึงว่าตอนที่มันเสร็จเรียบร้อยเข้าที่เข้าทางจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวรอไปดูค่ะ ตอนนี้นะคะก็ เสร็จเป็นที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าข้างล่างนั้นกำลังแกะโซฟาให้ลูกค้าอยู่แล้วก็เดี๋ยวจะประกอบร่างมารีวิวส่วนที่เสร็จกันแล้วบ้างดีกว่าห้องแรกนั่นก็คือห้องหน้าสุดของบ้านลูกค้าเป็น Master Room ลูกค้าเลือกเป็นชุดห้องนอนที่ขายดีที่สุดในปัตตภีตอนนี้นั่นก็คือ Motion ชุด หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทได้ของทั้งหมด ห้า ชิ้นนะคะนี่อันนี้คือลูกค้าเลือกเป็นตู้เสื้อผ้ากับโต๊ะเครื่องแป้งวางตั้งคู่กันซึ่งความกว้างของด้านนี้อยู่ที่สามเมตรก็คือนี้เลย วางตรงเนี้ยสบายๆเหลือๆตรงนี้ยังวางตะกร้าผ้าที่แขวนหมวกวางของได้อีกส่วนถัดมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโซนของเตียงของห้องนอนนะคะก็จะมีตัวเตียงที่นอนที่เราแถมให้เนาะเป็นที่นอนสปริงรับประกันหนึ่งปีแล้วก็รวมถึงโต๊ะทีวีที่อยู่ปลายเตียงคือเน้นใช้งานจริงแบบกั้นโซนไปเลยว่าอันนี้เป็นโซนห้องนอนอันนี้เป็นโซนห้องแต่งตัวโดยการใช้เฟอร์เป็นตัวช่วยส่วน master room นี้นะคะจะเป็นการใช้เฟอร์สีเข้มเพื่อเอามาให้เข้ากับตัวพื้นเนาะที่เป็นสีเข้มทำให้เฟอร์ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นแล้วก็ห้องเนี่ยเป็นโทนสีอ่อนการใช้เฟอร์สีประเภทนี้ทำให้ห้องมันดูมีมิติมากขึ้นไม่ดูโล่งจนเกินไปกำลังพอดีพอดีเรายังมีการตัดลายเป็นสีอ่อนพวกนี้ทำให้ดูสว่างมากยิ่งขึ้นด้วยไม่ต้องกังวลเรื่องสีเรียกได้ว่าหลายๆสีที่ร้านเราเลือกมาเข้ากับได้หลายๆบ้านแน่นอนเรายังมีอีกสองห้องนอนที่อยู่ด้านนอกเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน มาที่ห้องแรกกันก่อนห้องนี้และสำหรับห้องนี้นะคะตอบโจทย์คุณลูกค้าที่ถามเข้ามาเยอะมากๆว่าถ้าบ้านมีพื้นที่จำกัดคือห้องนอนขนาดคร่าวๆมาตรฐานทั่วไปก็คือประมาณสามเมตรคูณสามเมตรแต่ห้องนี้จะเป็นสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรยี่สิบก็คืออย่างเห็นได้เลยว่าเนี่ยวางเซตนี้ได้เป็นเซต Marble Dream ไซส์หกฟุตแล้วก็ตู้เสื้อผ้าจะเป็นไซส์เมตรหกสิบคือสัดส่วนประมาณนี้ด้านกว้างตรงนี้อันนี้จะอยู่ที่สามเมตรยี่สิบก็คือวางได้มีเว้นช่องเอาไว้สำหรับประตูส่วนด้านตรงนี้สามเมตรห้าสิบ ก็จะมีเว้นช่องสำหรับประตูนิดนึงแล้วก็ตรงเนี้ยก็วางของเรียงได้ยังมีที่ว่างเหลืออีกนิดหน่อยเอาไว้วางเฟอร์กระจุกกระจิกเพิ่มได้ใส่เตียงไซส์หกฟุตได้ โดยที่ลูกค้ายังมีพื้นที่ในการเดินพื้นที่ในการเดินที่ลูกค้าเป็นห่วงคืออะไรคือแบบนี้ค่ะ นี่ เปิดประตูตู้เสื้อผ้ามาแล้วยังเดินต่อไปได้ แบบนี้ถือว่าไม่แคบเกินไปเรียกได้ว่าเป็นการเปิดตู้แล้วยัง move on ต่อไปได้สำหรับในเรื่องปัญหาของเรื่องสีนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่าส่วนใหญ่พื้นบ้านเนี่ยก็จะเป็นพวกสีโทนเข้มประมาณนี้น้ำตาลเข้มกลางๆก็จะสามารถเข้าได้กับทั้งเซตที่เป็นสีเข้ม ก็ก็สีอ่อน ถ้าอย่างใช้สีอ่อนนั้นก็ดูสว่างโดดเด่นขึ้นไปอีก หรือจะใช้เป็นโทนสีเข้มก็จะทำให้ห้องของลูกค้านั้นดูมีมิติมากขึ้น ดูน่าค้นหามากขึ้น เรียกได้ว่าเรื่องสีคือเข้าได้ทุกเฉดสีแน่นอน ใครที่อยู่หมู่บ้านจัดสรรไม่ต้องเป็นห่วง เซ็ตห้องนอนเรามีหลายแบบใส่ได้แน่นอน ส่วนห้องนี้นะคะก็จะเป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยก็คือสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบเนาะก็แน่นอนว่าใส่ไซส์เมตรหกสิบได้สบายๆชิวๆเพราะว่าใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้อีก รวมถึงเฟอร์ต่างๆที่เป็นของหกชิ้น ก็คือครบจัดหนักจัดเต็มแน่นอน อันนี้ไม่ต้องแปลกใจทำไมห้องดูมืดๆไป พอดีว่าบ้านของลูกค้ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังมีไฟบางห้องบางส่วนที่ยังไม่เรียบร้อยนะคะ อันนี้เรามารีวิวแบบจริงๆเรียวๆผ้าม่านลูกค้ายังไม่ติดเลย อันนี้ให้มองภาพคร่าวๆว่าถ้าเป็นบ้านจัดสรรจะสามารถใส่ชุดห้องนอนหน้าตาประมาณนี้ได้ ทรงประมาณนี้ไซส์ประมาณนี้ได้ไม่ต้องกังวล เหลือที่ฝั่งนู้นเอาไว้เผื่อปลั๊กไว้เผื่อเดินเข้าได้ คือบางทีเราลุกจากเตียงจะได้รู้ฝั่งใครฝั่งมันง่ายๆเนาะอันนี้ก็คือสะดวกสบาย นอนได้สองคนอยู่ได้สองคน เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่าง เดี๋ยวเรายังมีของข้างล่าง เป็นโชว์ทีวี โต๊ะอาหาร แล้วก็โซฟารวมถึงของที่ทุกคนต้องมี นั่นก็คือฉากกั้นห้อง ไปไปดูข้างล่างกันว่าเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง เพราะว่าเมื่อกี้เก้าสิบห้าแล้ว อ่า เรียกได้ว่าข้างล่างคือเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ตอนนี้กำลังโต๊ะอาหารอยู่ แล้วก็โซฟาแกะเรียบร้อย โอเค งั้นเดี๋ยวลองให้พี่ช่างจัดของให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันอีกทีนึงแป๊บเดียวค่ะ โอเคละด้านล่างก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือโต๊ะอาหารหกที่นั่งเนาะท็อปหน้าหินที่คุณลูกค้าเลือกไว้ มาเข้าคู่กับตัวฉากกั้นห้องตรงนี้เลย ที่บอกว่าเป็นตัวระแนงเอาไว้แบ่งโซนกันระหว่างห้องทานข้าว กับตัวห้องรับแขกที่อยู่ทางด้านหน้านะคะ ตัวฉากกั้นห้องนี้ก็คือสีเข้ากับเซตของตัวโต๊ะอาหารแน่นอน บอกแล้วว่ามีตัวเนี้ยช่วยแบ่งบ้านให้เป็นสัดส่วนได้มากยิ่งขึ้น เป็นระเบียบยิ่งขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปโซนห้องรับแขกกันค่ะ และอันนี้ก็คือเป็นโซนห้องรับแขกนะคะ ที่แบ่งโซนมาเป็นที่เรียบร้อยเป็นโซฟาโต๊ะกลางแล้วก็โชว์ทีวีซึ่งใช้ตัวฉากกั้นห้องด้านหลังตรงนี้เป็นตัวแบ่งโซน บอกแล้วว่าถ้ามีปุ๊บบ้านจะเป็นระเบียบเป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้น ย้ำเลยโซฟาอันนี้เป็นรุ่นสต็อกโฮมที่สามารถดึงลิ้นชักได้เนาะส่วนตัวหมอนนี่ลูกค้าเลือกมาเป็นลายแบบ two-tone นะคะแล้วก็โต๊ะกลางเป็นรุ่นหนากระจกติดกันแข็งแรงทนทานแน่นอนตัวขอบมนเก็บงานเรียบร้อยปลอดภัยต่อเด็กน้อยแน่นอนนะคะเรียกได้ว่าไปบ้านไหนต้องเจอบ้านนั้นนั่นก็คือโชว์ทีวี Pink Gold ของเรานั่นเองเป็นโชว์ทีวีไซส์สามเมตรนะคะรุ่นนี้อ่ะเดี๋ยวขอปิดไฟให้ดูนิดนึงถ้าสมมติตอนกลางคืนเราไม่เปิดไฟดูทีวีปกติอยู่ในบ้านปกติไม่ได้รับแขกอะไรปิดไฟก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ก็ยังสวยงามอยู่องค์รวมภาพรวมของบ้านนี้ก็คือแน่นอนว่าโซนเนี้ยเป็นโซนห้องนั่งเล่นก็จะมีโชว์ทีวีมีโซฟามีโต๊ะกลางเข้าจากหน้าบ้านมาคือตรงเข้ามาเจอโซนนี้เลยเป็นอย่างแรกหลังจากนั้นก็จะมีความแบ่งความเป็นส่วนตัวก็คือกั้นด้วยตัวนี้ที่เป็นฉากกั้นห้อง นะคะเพื่อที่จะแบ่งเป็นตัวโซนส่วนตัวนั่นก็คือโซนห้องรับประทานอาหารที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ก็ซ่อนไปด้วยโต๊ะอาหารไซส์หกที่นั่งตรงนี้เลยโอเคเท่ากับว่าส่งของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับสามชุดห้องนอนนะคะโชว์ทีวีโซฟาโต๊ะกลางแล้วก็ฉากกั้นห้องโต๊ะอาหารครบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะที่หมู่บ้านลลินทาวน์หทัยราษฎร์นะ